เพื่อเป็นการสักการะดวงพระวิญญาณขององค์พระสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ
หนองบัวลำพูก็ไม่น้อยหน้าใครครับ ในเรื่อง
ส่วนรอบที่สองนะครับก็จะเป็นการรำในรอบสื่อมวลชนนั่นเองนะครับ
ของ นางรำจากทุกอำเภอทุกตำบลทุกหมู่บ้านครับ
ค่ะก็นั่นหมายความว่าในรอบแรกนะคะสื่อมวลชนจะยังไม่เข้าในแถวก่อนใช่ไหมคะ
เขาก็ รวมตัวกัน
ใช่
น่า
ค่ะ
ครับ
จะ
เดี๋ยวช่วงนี้เรียนเชิญนะคะพี่สัมพันธ์จันโคตรนะคะจากเทศบาลเมืองหนองบัวลำพูจะได้บริหารจัดการนะคะในส่วนของการ
พันกว่าคนมั้งครับ อันนี้จะเป็นการรำบวงสรวงสมเด็จพระนเรศวรครับ
ดูแลแถวเพื่อที่จะให้ภาพของจังหวัดหนองบัวลำพูในการรำบวงสรวงสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกมาอย่างสวยงามที่สุดนะคะเดี๋ยวเมื่อรำเสร็จแล้วนะคะทุกท่านอย่าเพิ่งไปไหนนะคะเราจะมีพิธีเปิดร้านมัจฉากาชาดทางด้านขวามือของทุกท่านด้วยนะคะขอให้อยู่ร่วมกันนะคะไปตักกาชาดกันรับโชคนะคะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะขอเรียนเชิญพี่สัมพันธ์จันโคตรค่ะมาถึงแล้วนะคะ
เดี๋ยวรอดูการรำบวงสรวงนะครับ หนองบัวลำพูไม่น้อยหน้าจังหวัดไหน
ค่ะเดี๋ยวเราสองคนนะคะพักไมค์ไว้สักครู่หนึ่งเดี๋ยวจะกลับมาในช่วงท้ายแล้วก็พบกันอีกครั้งในร้านมัจฉากาชาดขอบพระคุณทุกท่านค่ะ
ในงานบวงสรวงสมเด็จพระนเรศวรเนื่องในวันกองทัพไทยครับ สำหรับประวัติ ของ สมเด็จพระนเรศวรที่จังหวัดหนองบัวลำพูเอาคร่าวๆนะครับ เมื่อปีพศสองพันหนึ่งร้อยสิบห้าพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช มาตั้งทัพที่วัดศรีคูณเมืองซึ่งห่างออกจากนี้ไปประมาณกิโลหนึ่งครับ ก็ ตั้งทัพอยู่ที่หนองบัวลำพูก็เป็นการขยายอาณาเขตอาณานิคมของสมเด็จพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชครับ ก็ เหมือนจะขยายไปทางกรุงศรีอยุธยาไปทางเมืองอื่นๆทางพม่าสั่งให้
เนื่องจากว่าแถวได้จัดไว้แล้วเนาะ จะรำกันยังไงเนาะเบียดเบียดกันแบบนี้
ทัพกรุงศรีอยุธยาซึ่งตกเป็นเมืองขึ้นของพม่าในสมัยนั้น
ที่จริงยังไม่ให้ลุกนะคะเมื่อสักครู่ถ้าไม่งั้นแล้วตอนนี้เราจะยืนเบียดกันเราไม่สามารถที่จะรำได้นะคะทำยังไงเอ่ย
กับ เมือง บริวาร ทั้งหลายมาล้อมมาล้อม
ขยับแถวลงด้านหลังได้ไหมคะ
รวมทั้งกรุงศรีอยุธยาแล้วก็เมืองพิษณุโลกครับทัพพระนเรศวร
อ่ะทุกท่านคะ ขวาหันค่ะหันไปทางด้าน
ได้มาตั้งทัพที่
อาคารกาญจนาภิเษกก่อนนะคะขวาหันค่ะ
เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ตรงนี้เป็นหนองน้ำครับ
ขวาหันนะคะ
น่าจะมาตั้งทัพล้อม พระเจ้าชัยเชษฐา
ค่ะแล้วก็
อีกทางหนึ่งรวมกับเมืองขึ้น
ใช้มือซ้ายค่ะแตะไหล่คนด้านหน้านะคะแตะด้านข้างเลยค่ะแตะด้านข้างออกไปทางด้านซ้ายค่ะ
อีกหลายเมือง มาตั้งทัพอยู่ที่นี่และตรงนี้เองสมเด็จพระนเรศวร
ใช่ค่ะ
ทรงเป็นไข้ทรพิษครับ
ตอนนี้ขออนุญาตนะคะ
เจอไข้ทรพิษ แล้วก
ตอนนี้เราเราขวาหันอยู่นะคะ
็ อันนี้มาตั้งทัพปีพศสองพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับ
ซ้ายมือของท่านค่ะแตะคนด้านข้างของท่านค่ะ เอามือเดียวค่ะแขนเดียวแขนเดียวนะคะวันนี้ผู้รำของเรานะคะ
การ พอเสร็จทัพก็ เสด็จกลับ
มีจำนวนเยอะมากเลยค่ะ
ที่ ทำไม
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะเพื่อให้ทุกท่านได้เข้าร่วมรำนะคะ
เขาได้มาตั้ง ศาลสมเด็จพระนเรศวรณจุดนี้
เราจะจัดแถวให้ ชิดกันสักนิดนึงเนาะนะคะตอนรำก็
ที่เป็นที่มาของงานบวงสรวงสมเด็จพระนเรศวรประจำจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ
ค่อยหลบนะคะ ทีนี้ ทุกท่านคะ
และก็เป็นงานกาชาดด้วย
ซ้ายหันค่ะ หันหน้ามาทางด้านศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ะ
ที่เขาตรงวันที่สิบแปดเพราะว่า วันนี้ถูกประกาศ ให้เป็นวันกองทัพไทย
มือแตะมือแตะไหล่คนข้างหน้าถึงไหมคะ
เนื่องใน
ถึงไหมคะ
การทำยุทธหัตถีน่าจะเอาประวัติจาก
ค่ะ ท่านใดที่
ตำบลหนองสาหร่าย
ว่างเกินไปนะคะ
จังหวัดสุพรรณบุรี
เดี๋ยวนะคะแถวนี้อย่าพึ่งนะคะ
มาเป็นวันกองทัพไทย
กำลังมองค่ะใช่ค่ะ
หนองบัวลำพูก็เลย
แถวตรงนี้นะคะเดี๋ อย่าพึ่งนะคะยืนรอไว้ก่อนค่ะ
ได้ตั้งเป็น วันบวงสรวงงานประจำปีงานกาชาดของจังหวัดหนองบัวลำพูไปเลยตอนนี้เขากำลังจะจัดกระบวนลำครับ
เดี๋ยวนะคะ มันเป็นแถวพิเศษเนาะฝั่งนี้นะคะ
ถ้าดูด้วยสายตาก็พันกว่าคนครับจาก
ไปไม่ได้นะคะ
อำเภอตำบลหมู่บ้านต่างๆของจังหวัดหนองบัวลำพูครับ
ฝั่งทาง ร้านมัจฉากาชาติเบียดกันไหมคะ เบียดไหมรำได้ไหมคะ
ตอนนี้เขาก็ กำลังจัด
ได้ ท่านสื่อมวลชนทางด้านบนแจ้งด้วยนะคะว่าแถวสวยไหมคะ
จัดแถว
อ่ะคุณแม่แถวแถวแถวเสริมตรงนี้ทำไงดีคะ
เขาให้ลงข้างล่างเหรอ
อ่ายุบเข้าหากันแล้วรำได้ไหมคะ
เหรอ อ๋อ โอเค
รำได้ไหมคะ
เพลงเพลงสองไม่ขึ้น อันนี้เขาเขาให้เพลงแรก ตอนลำให้ลงข้างล่างครับ
เพิ่งยุบเสร็จแล้วทางด้านหลังไปแล้ว อ่ะทุกคนคะ
อ๋อโอเค
ซ้ายหันค่ะ ซ้ายหัน
ก็เหมือนกับ
ไมโครโฟนคะจะวิ่งไปทางหน้า
งานไหว้เจ้าพ่อพระลาแลครับเขาขอให้เพลงแรกเพลงแรกต้องออกมาก่อน
จะวิ่งไปทางลำโพงทางด้านเครื่องเสียงนะคะ
เพราะว่าอันนี้เป็นการรำถวาย อันนี้เดี๋ยวนะครับ
แถวเสริมใช่ไหมคะ
เขาให้ขึ้นเพลงที่สองประมาณนั้น
อ่ะไม่เป็นไรยืนให้ ตี เดี๋ยวเอายืนตรงนี้เนาะ
เออผม
เอายืนตรงนี้นะแถวเสริมหาอีกสองคน
ผมมาลืมแจ้ง
เพียงตอง
ให้ให้ดูมุมไกล
ได้หรอบอก เออโอเคอ่ะทุกท่านขวาหันค่ะ แล้วทดลองนั่งดูนะคะอ่ะนั่งลงค่ะ
ส่วนคนที่อยู่ข้างหน้าน่าจะเป็น
เห็นไหมคะ
อันนี้อันนี้เดี๋ยวเขาจะจัด นี่ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมคงต้องออก
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวมีแถวยกแถวหนึ่งอ่าเห็นไหมคะเนื่องจากว่า
เหมือนกัน
อ่ามันเบียดกันนะคะแม้แต่นั่งก็ยังนั่งไม่ได้เนาะทางด้านหลังนะคะทำยังไงเอ่ยขอวิ่งไปทางนั้นนะคะ
สถานที่แคบนั่งลำเยอะครับ
ถ้าเรายังนั่งไม่ได้นะคะเราก็รำไม่ได้ค่ะ เป็นยังไงเอ่ย กว้างนิดนึงคุณแม่ขยับขึ้นมานิดนึงค่ะแม่ขยับมาก็ได้ค่ะอ๋ออันนี้นั่งไม่ได้นะ โอเคขยับค่ะ พลาดนิดนึงตอนแรกเราจะตั้งแถวตรงต้นปาล์มก่อนแล้วค่อยขยายแถวไปด้านหน้าเหมือนทุกครั้งเปลี่ยนแต่ เพิ่นยางไปก่อน คุณคะลุกค่ะ ได้ไหมคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้กำลังจัดขบวนครับ <laughs> นั่งลำเยอะสถานที่แคบ ก็นั่งยังนั่งไม่ได้ข้างหลัง เขารอที่จะลำถวาย สมเด็จพระนเรศวรครับสำหรับเพลงแรกเขาจะให้คนลง จากข้างบนมาหมดเพลงที่สองค่อยขึ้นได้ประมาณนั้น ถ่ายภาพย้อนแสงครับ
ถ้างั้น